สวัสดีครับทุกท่านสายวันจันทร์วันนี้วันพระนะครับคิดดีทำดีพูดดีขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการทำงานนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระนางพญากุวัดนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับองค์นี้จะเป็นเนื้อดินเผาคาบแดงเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระแล้วพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นสภาพพื้นผิวพระนี่คราบขี้กุแดงๆนี่ขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้านะครับเนื้อหาก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับหนึกนุ่มนวลตาพิมพ์ทรงนี่จะเห็นพระเกศนะครับขึ้นเป็นตูมเลย จะสังเกตเห็นใบหูทั้งสองข้างนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับวงแขนลักษณะก็คล้ายๆกับ เคียวเกี่ยวข้าวนะครับ ส่วนหน้าแข้งนี่จะเป็นหน้าแข้งตรงนะครับ ด้านข้างนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารว่านหลุดล่อนนะครับจะสังเกตเห็นได้ง่ายเช่นเดียวกันนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมนะครับส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระนี่จะย่นนะครับเป็นหลุมเป็นบ่อ จะสังเกตเห็นคราบขี้กุนะครับขึ้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นนะครับคราบมวลสารว่านหลุดล่อน คราบรอยขอบตัดนะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยครับมวลสารนี่ลอยตัวอยู่บนพื้นผิวพระด้านข้างเช่นเดียวกันนะครับด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระ กันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อหนึกนุ่มนวลตานะครับเราจะสังเกตเห็นใบหูทั้งสองข้างนะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ พระเกศนี่จะเป็นพระเกศตูมนะครับ จะเห็นคราบที่กรุกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับจะสังเกตเห็น มวลสารว่านนี่หลุดร่อนนะครับมวลสารก็จะลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับด้านข้าง เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับต้องขอขอบคุณเพื่อนๆจาก Facebook ก็ดี ตลอดจนผู้เยี่ยมชมก็ดีนะครับ แล้วก็ FC ทางช่องทาง YouTube ที่ส่งกำลังใจมาให้นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวด้านหลังนี่มวลสารนี่ขึ้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระเลยนะครับจะสังเกตเห็นมวลสารว่านนี่หลุดล่อนคล้ายๆลักษณะคล้ายๆกับโลงผีเลยนะครับ สภาพคราบขี้กุนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับ ด้านล่างสังเกตเห็นนะครับมวลสารนี่กระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระด้านล่างเลยนะครับ ด้านข้างอีกด้านนะครับจะเห็นนะครับมวลสารนี่ลอยตัวเด่นทั่วพื้นผิวขององค์พระพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อหนึกนุ่มนวลตานะครับ เพจเบญจวรรณเราไม่เน้นขายนะครับ อยากให้เพื่อนๆไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับ ซึ่งออกมาให้แนวทางความรู้ เพื่อเป็นแนวทางในการเก็บ ศึกษาสะสมต่อไปนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวนี่คราบขี้กุนี่ขึ้นกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ เขตเห็นมวลสารนะครับ มีทุกมิติเลยนะครับ ความเก่าความหนึบ ความย่นบนพื้นผิวพระ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระนางพญากุวัดนางพญาพิมพ์เข่าตรงพิษณุโลก เนื้อดินเผาคราบแดง สวัสดีมีความสุขทุกๆท่านครับ